แม่มา Sipadan ครั้งนี้นะครับต้องบอกว่าประทับใจมากๆเลยทีเดียวนะแต่ผมอยากรู้จังเลยพี่นัทครับว่า Sipadan เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
พี่เพิ่งไปอ่านบนเกาะมาเหมือนกัน
<laughs> อ่าฮะ
<laughs> ครับมันมีคนชื่อปารันนะครับ
ครับผม
มานอนตายอยู่บนนี้ มันโดนน้ำทะเลซัดหรืออะไรขึ้นมามานอนตายอยู่บนหาดนี้
อ่าฮะ ก็เลยชื่อว่า
แล้วเขารู้ชื่อได้ไงว่าชื่อปารัน
นั่นน่ะสิครับ
ไม่รู้เห็นมันเขียนไว้
เออใช่ใช่
<laughs> เออ
<laughs> คนตายแล้วมันจะรู้ได้ยังไงว่า
เออว่ะ
นั่นนะครับสงสัยอยู่เหมือนกันนะ
ชื่อปารัน
บางข้อมูลเขาบอกว่าไอ้
แต่ก็
Sipadan มันแปลว่าดอกเห็ด
อ๋อ
ก็มันเป็นภูเขาไฟ
อันนั้นมีเหตุผลกว่าใช่
เป็นภูเขาไฟที่เคย
อ่าฮะ
ใช่
ปะทุกลางทะเลเมื่อหลายล้านปีก่อน
ใช่ครับเพราะ Sipadan เนี่ย
อืม
ภาษาพื้นบ้าน
ลักษณะจริงๆมันเป็นแท่งขึ้นมา
อือหือ
เป็นแท่งขึ้นมาจากความลึกนับพันๆฟุต
อืมครับ
คือบนตัวเกาะเนี่ยเนื้อที่จริงๆเล็กนิดเดียวเอง
อือหือ
ผมว่าใหญ่กว่าสนามหลวงไม่เท่าไหร่อ่ะเดินแป๊บเดียวก็รอบละ
อืม แต่เห็นบอกว่ามันเกิด
แต่รอบๆเนี่ยลึกเป็นแบบเป็นอะทอลที่แบบลงไปน้ำลึกตั้ง600-700 เมตรอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเขาบอกว่าเกิดการปะทุของภูเขาไฟทำให้เป็นแน่วปะการังที่แบบเหมือนเป็นเขาเลยแบบอะไรแบบนี้
ใช ใช่ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าสวยงามมากๆบุมไปดำนี่โหสัตว์น้ำเยอะมากๆเลยคราวนี้บุมอยากจะรู้พวกพี่ๆนะครับ ดำน้ำกันบ่อยแบบนี้เนี่ยประทับใจอะไรใน Sipadan บ้าง
พี่ชอบเนี่ยพุทธเนี่ยครับนกแก้วหัวโหนกเนี่ยครับ
อืม
พี่เอชอบหัวโหน่งนี่แสดงว่าต้องเป็นคนที่ตื่นเช้าสิครับ ต้องตื่นตั้งแต่ตี 5ก่อนสว่าง
จริงๆพี่เอไม่ได้นอน
เพื่อจะไปรอเขาออกมา ครับปลานกแก้วหัวโหนกเนี่ยครับเขาจะตื่นออกจากที่นอนตอนเช้า
ครับ
แล้วก็เคลื่อนฝูงออกมาเนี่ยตอนประมาณตี 4ตี 5ไอตอนประมาณเกือบ6 โมงเช้ามีแสงแรกเราต้องลงมาอยู่ในน้ำแล้ว
อืมคือถ้าสายหน่อยแดดลงเขาจะไม่เห็นเขา
นะครับ เขาจะเข้าไปในข้างในอะทอลครับไปกินพวกปะการังอยู่ด้านใน
อ๋อ
ชอบเคฟเดี๋ยวหาเคฟก่อน
น้ำตื้นซึ่งเราจะตามเข้าไปไม่ได้น้ำมันตื้นมาก
อย่างครูเสือบ้างครูเสือดำน้ำเยอะอย่างนี้ประทับใจอะไรใน Sipadan
มาครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น cave dive เพราะว่าดำมา8รอบ
อืม ครับ
นะครับเป็นครั้งแรกที่ลง cave dive เหมือนกัน
เหมือนกันเลยผมก็มาหลายครั้งแล้วเพิ่งลงเข้าไป
อืม พี่นัทก็เคฟได้
ผมก็ชอบ cave dive
เคปได้ ครั้งแรก
พี่นัทนี่มาตั้งแต่ปี9
ครับ
ผมมาตั้งแต่ปี 1994-95 ประมาณนั้นนะครับ
เพิ่งจะมาลง cave dive ปี 2012 นะ
รู้อายุเลยนะครับ ได้ <laughs>
เรา ได้ภาพมาด้วยนี่ครับ
อืม
ใช่ ถ้ำแห่งนี้นะครับ เรียกว่า Turtle Tomb หรือว่า ถ้ำเต่าเนี่ย มันจะมีสองส่วน
อือฮึ
ส่วนข้างหน้าเนี่ยเรียกว่า Turtle Cavern
ครับผม
นะครับ ส่วนในคือ Turtle Tomb Turtle Cavern เนี่ย ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปได้แค่บริเวณปากถ้ำปกติแล้วเนี่ยนะครับ
อือฮึ
เพราะว่า มันเคยมีเหตุที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปข้างในส่วน section ด้านใน แล้ว
หลง
หาทางออกไม่ได้
อ้าว
เสียชีวิตหลายปีมาแล้วครับ
คนไปเสียชีวิต
มีคนเคยเสียชีวิตเป็นชาวญี่ปุ่น
น่าจะชาวญี่ปุ่นครับ
หลังจากนั้นเนี่ยการดำน้ำในถ้ำเต่าเนี่ยก็เลยต้องมีกฎ มีข้อบังคับต่างๆ มากมาย
อือฮึ
แล้วก็มีเพียงที่ Smart Resort แห่งนี้แห่งเดียวที่มี instructor ที่เป็น Cave Diving Specialty
อือฮึ
ที่สามารถจะพาพวกเราเข้าไปดำน้ำในถ้ำนี้ได้ การดำน้ำในถ้ำเนี่ยครับมันจะมี ลักษณะการดำน้ำที่แตกต่างไปจากการดำน้ำทั่วไป
อือฮึ
นี่เดี๋ยวให้ครูเสืออธิบายดีกว่าว่ามันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไป
คือถ้ำที่เราไปเนี่ยมันเป็นถ้ำที่แบบไม่มีทางออกเข้าออกได้ทางเดียว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นในการเข้าเนี่ยคือก่อนที่เราจะเข้าปุ๊บเนี่ยเราต้องมาทำความ เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องลักษณะของถ้ำก่อนโดยการ brief โดยการเหมือนแบบเป็นคอร์สเบื้องต้น
อือฮึ
ในการนำถ้ำก่อนที่เราจะลงไป
อุปกรณ์ที่สำคัญนะครับในการดำถ้ำคราวนี้เนี่ย
ก่อน
เราจะต้องมีถังอากาศสำรอง
ใช่
เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดำน้ำในถ้ำ แล้วก็ถังอากาศเนี่ยนะครับเห็นที่เราแบกไปทางถังอีกถังนึงเนี่ยครับเราจะไปวางไว้ปากถ้ำ
อืมเนี่ยครับ
นะครับ
เนี่ยฮะ
เข้าไปได้ในโถงด้านในสุดของ Turtle Cavern เป็นแพลตฟอร์มก่อนที่จะเข้าไปใน Turtle Tomb หรือว่าสุสานเต่าเนี่ย
อือฮึ
เราจะเอาถังเนี่ยไปถอดไว้
ถังสำรองนี่ใช่ไหมครับ
ถังสำรองนะครับเราจะใช้ถังอากาศสำรองเนี่ยหายใจลงจากผิวน้ำลงมานะครับ นะฮะที่เห็นของพลุงพลังเนี่ย
อืม
ดูในภาพอาจจะวุ่นวายใช่ไหมครับแต่พอลงน้ำไปปุ๊บทุกอย่างมันเบา
ใช่ ใช่
มันก็
เออ
ครับ
ปกติครับ
ของอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้ว
ตอนแรกมันดูพลุงพลังไปหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจำเป็น
นี่เขาทำอะไรครับเขาเอาสายสิญจน์มาผูกทำไมครับ
จริงๆแล้วเขาไว้กันวิญญาณเต่าครับเพราะว่าเต่ามันตายในนั้นหลายตัว
<laughs> ไม่ใช่แล้วพี่
แล้วก็ dive leader เราเนี่ยรอนนี่เนี่ยเป็นหมอผีของประจำเกาะ
เอาดีเอาดีเอาดีๆพี่นัทครับ
โอเคครับ
ไม่ใช่
<laughs> ผูกทำไมครับ
ไอ้เส้นนี้นะครับ
อ่าฮะนี่เขาผูกตลอดเลย
เขาเรียกว่า searching line นะครับมันเป็นเส้นที่ใช้นำทางโดยที่
อ่าฮะ
dive leader จะเป็นคนที่ลากไปแล้วก็ไปผูกไว้เพื่อจะนำทาง
เพื่ออะไรครับนำทาง
เรา เพราะว่าการดำน้ำในถ้ำเนี่ยครับมีโอกาสที่จะเกิดฝุ่นตะกอนฟุ้งที่เกิดจากเราเตะขึ้นมาเนี่ยได้ง่าย
อือฮึ
นะครับถ้าเกิดสมมติ visibility มองไม่เห็นระยะแล้วเนี่ยยิ่งเข้าไปยิ่งลึกลึกเข้าไปลึกเข้าไปหรือว่ามีทางแยกหลายทางเนี่ย
อือฮึ
มีโอกาสสูงที่เราจะกลับมา
หลงนั่นเอง
หลงคือกลับออกมาปากถ้ำไม่ถูก
อืมเขาเลยต้องเอาสายสิญจน์ไปผูกรอบๆไว้
นะครับ ใช่ครับเส้นสายเส้นนี้คือ
ไม่ใช่
Searching Line ครับ Searching
เป็นเส้นที่เ
<laughs> ตัวทิ้งลายครับ
Line
ราจะนำทางกลับ
กลับมาที่เรื่องการดำน้ำ
อือฮึ
ในถ้ำต้องใช้วิธีการดำน้ำที่
ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการดำน้ำมากเพราะว่า
อย่างบูมดำน้ำใหม่ๆอย่างนี้ไม่รอดแน่นอน
จริงๆแล้ว
มันรอดครับแต่มันจะทำให้เราไม่เห็นอะไรภายในถ้ำเลยเพราะว่าในถ้ำ ถ้าเราไม่ได้เข้าไป
อ่าฮะ
แตะต้องอะไรเลยความใสของในถ้ำนี่มันจะใส
ครับ
ใสมากครับ
มาก
อ๋อ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปสะกิดโดนฝุ่นมันไม่ใช่ทรายอะครับน้องบูมันเป็นฝุ่นพอเราสะกิดโดนนิดหน่อย
อือฮึ ครับ มันฟุ้ง
มันจะฟุ้งเหมือน
อืม
ลักษณะ
ฝุ่น
ของพื้นถ้ำเป็นฝุ่นคล้ายๆขี้โคลน
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดมันลอยมาปุ๊บเนี่ยมันตกตะกอนยาก
ครับ
อืม
instructor บอกว่าใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงในการที่จะตกตะกอนจนกว่าจะใสเหมือนเดิม
ใช่ สังเกตการเตะขาของ instructor ครับที่นำผมเข้าไปเนี่ยเขาจะเตะขาแบบการดำถ้ำคือยกขาให้ลอยจากพื้นแล้วเตะ
อือฮึ
frog kick เพื่อไม่ให้
ฟินเราไปโดน
ฟินเนี่ยไปโดนทราย
ครับ
อืม
แต่ว่าการมา Sipadan เนี่ยนะครับ สมมุติเรามา4 วัน5 วันมันไม่จำเป็นว่าเราต้องไป Sipadan ที่เดียวรอบๆนี้มันมีเกาะมาบู
ใช่
ที่เรานอนอยู่ก็มี
อือฮึ
dive site เยอะ
ครับอะไรก็มี
มีคาปาไล
อือฮึ
เมื่อวานแก๊งน้องรักก็ไปได้ภาพ
บุมก็ไปอ่า
หมึก
อืม
โอ้โหสวยมาก
ใช่ Sipadan เนี่ยครับสมัยก่อนเนี่ยสมัยผมมาครั้งแรกประมาณ 1995 96 เนี่ย มันจะมีรีสอร์ทอยู่ประมาณ8เกาะ
อือฮึ
เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นพอ ทางการมาเลเซียประกาศเป็นเขตอุทยานปุ๊บเนี่ยเขาให้รีสอร์ททั้งหมดเนี่ย8เกาะเนี่ยไอ้ 8 รีสอร์ทเนี่ย
แต่รีสอร์ท
ย้ายออกมาจากเกาะ Sipadan มาตั้งอยู่บริเวณ
รอบ
รอบ
เกาะอื่นๆนะครับ แล้วก็การจะดำน้ำเข้าไปดำน้ำ Sipadan เนี่ย จะต้องมี permit หรือว่าใบอนุญาตที่เข้าไปดำซึ่งเขาจะจำกัดแค่ วันละ100นักดำน้ำ 120 คน
20 คน 120 คน
ต่อ1วันเท่านั้นเองครับ
เพิ่งจะมาจำกัดเมื่อประมาณ3-4 ปีที่แล้วนี่
ใช่
เมื่อก่อนนะคือไม่อั้นนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็จำกัด
แล้วก็
ก็เป็นวิธีที่ถูกต้องนะ
เป็นวิธีที่ดีครับเพราะว่า
ใช่
อย่างบารากูด้าเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเรามาเป็น10ผมเคยมา 4-5 ครั้งยังไม่เจอบารากูด้าเลย
อือฮึ
แต่พอมีการจำกัดนักดำน้ำขึ้นปุ๊บเนี่ย โอกาสที่นักดำน้ำจะเจอบารากูด้ามีเยอะขึ้น
หมายถึงเป็นฝูงเลยใหญ่
แล้วก็ใช่แล้วก็สภาพของปะการังก็ดูดีขึ้น
ดูดีขึ้นนะผมว่าดูดีขึ้นเยอะ
อย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ดีขึ้นเยอะ
เพราะว่า สิ่งสำคัญที่สุดในการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเนี่ยก็คือการที่จะจำกัดปริมาณนักท่องเที่ยวให้พอดีกับสถานที่ นะครับ
ๆข้อดีอีกอย่างของ Sipadan ครับคืออะไรที่มันอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้นพี่
ใช่ครับ
อือฮึ
ผมมาเป็น 10ครั้งแล้ว
ปลาแจ็คที่อยู่หน้าปากถ้ำก็อยู่ที่เดิมครับ
อยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง
มันเป็นอะไรนะครับมันเป็น PR ถ้ำ
มันเป็น PR ของถ้ำครับ
คือ
<laughs>
โดดตุ้ม เจออีกแล้ว
เราจะไม่ได้พูดว่าเราเก่งกาจถึงขั้นเป็น dive leader อะไรอย่างเงี้ยนะแต่เราอยากเห็น
อ่าฮะ
อะไรคราวที่แล้วอยู่ตรงไหนคราวนี้อยู่ตรงนั้นครับ
อืมทำงานครับ
ใช่ สิ่งที่ที่สุดคือมันไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ
อือฮึ
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนั้นอย่างในถ้ำเต่าเนี่ย
อือฮึ
ซากเต่าเนี่ย dive leader จะบอกเราว่าห้ามไปจับห้ามไปแตะ
อือฮึ
ทุกอย่างจะต้องถูกทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ
ภาพนี้สวยมากเลยครับพี่เนี่ย
มันเป็นเหมือนถ้ำเลยนะเป็นแบบ
อืม
เป็นห้อง
นี่มันใสจนดูไม่ออกว่า
เป็นห้องเป็นห้อง
มันอยู่ในน้ำหรือมันอยู่บนบก
ใช่ต้องเห็นปลาว่ายผ่านเข้ามาถึงจะรู้
ต้องเห็น